I wanna hear you sing it. Hey, mama, don't stress your mind. We coming home tonight. Hey, mama, we're gonna be alright. Dry those eyes.
สวัสดีค่ะ เจอกับพี่ปออีกแล้วนะคะ ในเกม School Girls Simulator นะคะ วันนี้พี่ปอจะสอนทำผมผิวนะคะสำหรับน้องๆถามกันมาเยอะถามในพี่ปอทุกคลิปเลยพี่ปอก็ทำสอนทุกคลิปเหมือนกัน อันนี้พี่ปอจะมาในคลิป ผมปลิวนะ นี่เห็นไหมสำหรับใครที่เพิ่งเล่นใหม่นะ ยังไม่รู้จักเกมนี้มาพี่ปอจะทำคลิปสั้นสอนสั้นมากๆ ให้กดไปที่ Set Up นะ นี่กดคำว่านี่ให้ Cutie โหยฝรั่งมากเลยพี่ปอนี่ ก็ให้เราเลือกไปนะว่าจะให้มันพิ้วมากพิ้วน้อยนะ หรือไม่พิ้วเลยนี่ อันนี้ก็คือ low นะ คือแบบว่าไม่พิ้วเลยเห็นป่ะเดินแล้วก็ไม่พิ้ว เห็นไหม ไม่พิ้วเลย คลิปนี้พี่ปอก็มาสอนสำหรับใครที่เล่นใหม่ๆนะ เห็นไหม ใครที่เล่นเก่าก็ทนดูนิดนึงนะ สำหรับใครที่เล่นใหม่คือแบบว่าเหมือนพี่ปอเล่นแรกๆอะงงมากเลยเล่นยังไงเฮ้ยเกมเนี้ยเล่นยังไงไม่มีใครสอนเลย อันนี้ก็มาสอนกันแล้วนะ วนเวียนอยู่แค่นี้เดี๋ยวพี่ปอจะทำเป็น playlist นะคะ playlist แบบว่าสอนเล่นเกมนี้โดยเฉพาะเลยนะสำหรับมือใหม่หัดเล่นนะเดี๋ยวพี่ <laughs> ปอจะตั้งเป็น playlist ไว้นะ ใครที่มาดูใหม่ก็เข้าไปดูได้นะว่าเอ้ยสอนเล่นเกม มันจะมีแบบคลิปต่างๆนะ เกร็ดเล็กเกร็ดน้อยอะไรอย่างนี้ โอเค เดี๋ยวตามไปดูกันได้เลยนะ อันนี้ก็สอนทำลงทำเลือดนี่ก็เป็น10คลิปได้ละมั้ง ตามไปดูแล้วกัน อันนี้ก็มีอีกอันนึงนะ นี่ อันนี้ก็คือ นี่อันนี้ เห็นป่ะ เนี่ยกด off กับ on แค่นั้นเอง ง่ายมาก พิ้วกับไม่พิ้วจบเลย ไม่ต้องมามีลงมีโลอะไรแล้วแต่ นะ นี่ มีพิ้วกับไม่พิ้วเลย ง่ายเหมือนกัน โอเคค่ะ จบกันแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้ สั้นเวอร์วังอลังการมาก โอเค ไปแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่พรุ่งนี้นะจ๊ะสำหรับคลิปอะไรก็แล้วแต่ นะจ๊ะ นะจ๊ะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย แล้วเจอกันใหม่กับคลิปสอนของพี่ปอนะคะ ไปแล้วค่ะ